สวัสดีค่ะกัลยาณมิตรทุกท่านนะคะ คลิปนี้อ้อมจะพาเพื่อนๆทุกคนมาทำการวางไข่8ฟองและเหรียญบาท9เหรียญเพื่อเป็นการเรียกทรัพย์เรียกโชคลาภดึงดูดทรัพย์ดึงดูดโชคลาภให้ไหลเวียนเข้ามาในบ้านของเราให้บ้านของเรามีความอุดมสมบูรณ์มีกินมีเก็บไม่ขาดสายนะคะและในคลิปนี้อ้อมก็จะบอกวิธีให้ครบทุกขั้นตอนนะเริ่มตั้งแต่การท่องคาถาเรียกทรัพย์เรียกโชคลาภแล้วก็การวางควรจะวางตรงไหน ควรหันหน้าไปทิศไหนควรทำวันและเวลาไหนและก็คำพูดเพื่อลาไข่นี้มาไว้ทานนะคะ และก็มีหลายท่านที่สงสัยนะคะว่าทำไมต้องเป็นไข่8ฟองด้วยนะคะทำไมต้อง8นะคะ8ก็คือเลข8นะคะเป็นเลขที่คนจีนเขาถือทั้งฝรั่งมังค่าเขาก็ถือนะคะเลข8เป็นเลขที่หมุนเวียนนะคะ Infinity ค่ะมีความหมายว่า Infinity ก็คือไม่มีที่สิ้นสุดนะคะคำว่า Infinity ก็คือว่าไม่มีที่สิ้นสุดนั่นก็หมายถึงว่าความอุดมความสมบูรณ์ความร่ำรวยความมีกินมีเก็บไม่มีที่สิ้นสุดนั่นเองนะคะคนจีนเขาถือนะคะแล้วก็พวกซินแสเนี่ยค่ะเขาถือว่าไข่เนี่ยต้องมีในบ้านของเราตลอดอย่าได้ขาดนะคะเพราะว่าไข่ก็เปรียบเสมือนทองคำนะคะเปรียบเสมือนความอุดมสมบูรณ์ที่ต้องมีไว้ติดบ้านตลอดอย่าได้ขาดสายนะคะและก็มาบวกกับเหรียญบาท9เหรียญอันนี้เป็นศาสตร์ของไทยเราเองนี่แหละค่ะเลข9ก็คือก้าวหน้าก้าวหลังเจริญก้าวหน้าเจริญรุ่งเรืองนั่นเองนะคะส่วนข้าวสารก็เป็นอาหารที่เราต้องทานต้องกินต้องมีทุกบ้านบ้านไหนๆก็ต้องมีข้าวสารเป็นของที่ขาดไม่ได้อยู่แล้วนะคะเราจึงนำไข่8ฟองมาวางบนข้าวสารพร้อมกับเหรียญบาทอีก9เหรียญเพื่อเสริมความเจริญความรุ่งเรืองความรุ่งโรจน์ความเจริญก้าวหน้าความอุดมสมบูรณ์ความมีกินมีเก็บให้ปังปังเสริมความเฮงความปังไปด้วยนะคะ เรามาเริ่มการวางไข่8ฟองขั้นตอนแรกกันเลยค่ะอันดับแรกเลยนะคะให้เพื่อนๆเตรียมข้าวสารใส่ภาชนะมาค่ะข้าวสารจะเป็นข้าวสารอะไรก็ได้นะคะตามครัวเรือนของแต่ละบ้านที่สะดวกเลยค่ะแต่ถ้าเป็นข้าวที่เม็ดสวยๆหน่อยเป็นข้าวหอมมะลิแท้ก็จะดีนะคะหรือว่าเพื่อนๆที่ไม่ทานข้าวขาวก็สามารถใช้เป็นข้าวไรซ์เบอร์รี่ข้าวกล้องอะไรก็ได้นะคะเอาตามที่สะดวกเลยค่ะและต่อมานะคะก็ให้เพื่อนๆเตรียมไข่ค่ะและให้เลือกไซส์ไข่ที่ใหญ่ๆหน่อยนะคะวันนี้อ้อมใช้ไข่เบอร์0นะคะอ้อมเพิ่งไปซื้อมาเลยค่ะเมื่อเลือกไข่ลูกที่สวยๆอ้วนๆอวบๆโตๆได้แล้วนะคะหลังจากนั้นก็ให้เพื่อนๆนำไข่มาทำความสะอาดก่อนค่ะเผื่อว่าไข่มันจะมีขี้กงขี้ไก่ติดมานะคะก็ให้ล้างทำความสะอาดให้เรียบร้อยก่อนนะคะ เมื่อเตรียมข้าวสารใส่ภาชนะเสร็จแล้วนะคะ เราก็จะนำไข่ทั้ง8ฟองค่ะ มาทำการวางบนข้าวสารค่ะ อ้อมเพิ่งล้างมานะคะ ล้างทำความสะอาดมาก็จะมีความเปียกอยู่นิดนึงนะไม่เป็นไรนะคะ วันนี้ไข่ไซส์ใหญ่นะคะ วางแบบแน่นๆหน่อย ภาชนะนี้อ้อมก็เคยใช้แล้วครั้งหนึ่งแต่คราวนั้นเป็นไข่ไซส์เบอร์1ก็จะเล็กกว่านี้หน่อย ก็จะวางแบบห่างๆนะคะ คราวนั้น แต่คราวนี้เป็นไข่ไซส์เบอร์0ก็จะวางแบบติดๆกันไปหน่อย ก็จะวางแบบ ติดกันไปเลยค่ะ โอ้พอดีเลยค่ะเพื่อนๆจ๋า ภาชนะนี้ของอ้อมคือแบบว่าพอดีถูกออกแบบมาเพื่อวางไข่8ฟองเลยนะคะ วางแล้วก็จัดเรียงไข่ให้สวยๆนะคะ ให้ดูดี และเมื่อเราวางไข่8ฟองเสร็จแล้วนะคะ จากนั้นเราก็จะนำเหรียญบาททั้ง9เหรียญมาวางตรงกลางนะคะ ทำให้เขาวางให้ได้9เหรียญนะคะ พอดี โอ้ พอดีเนาะ สวยงาม จะหัน หัวในหลวงขึ้นหรือหันอะไรขึ้นก็ได้นะคะ ไม่เป็นไรเลยนะคะ ไม่ได้ซีเรียสนะ และเมื่อเราวางไข่8ฟองและเหรียญบาท9เหรียญเรียบร้อยแล้วนะคะ จากนั้นเราก็จะมาท่องคาถาเพื่อเรียกทรัพย์ เรียกโชคลาภ เรียกเงินทอง เรียกสิ่งดีๆ ให้ไหลเวียนเข้ามาในบ้านของเรานะคะ พุทธังนำมาเงิน ธัมมังนำมาทอง สังฆังนำมาของ เอหิมะมะ สิทธิพุทธังกิจจังมะมะ ผู้คนไหลมาณชาลีติ สิทธิธัมมังกิจจังมะมะ ข้าวของไหลมาณชาลีติ สิทธิสังฆังกิจจังมะมะ เงินทองไหลมาณชาลีติ สีวลีจะมหาลาภังภวันตุเม คะรุปิจะกิติมันตัง มะอะอุ โอมพยาครุฑ รุด รุดแล้วรวย ณได้เงิน ณได้ทอง ณได้ทรัพย์ ณได้บุญบารมี ณมั่นคง ณล้างอาถรรพ์ ณร่ำรวย ณรุ่งเรือง ณรุ่งโรจน์ ณเมตตา อธิษฐามิ สาธุขอให้ไข่8ฟองและเหรียญบาท9เหรียญบนข้าวสารในภาชนะนี้จงเป็นสิ่งของวิเศษช่วยดึงดูดทรัพย์ดึงดูดโชคลาภดึงดูดความมั่งมีความมีกินความมีเก็บความอุดมความสมบูรณ์ให้ไหลเวียนเข้ามาในบ้านหลังนี้บ้านเลขที่ 20/41 แห่งนี้ขอให้บ้านหลังนี้จงมีแต่ความอุดมสมบูรณ์ความร่ำรวยความรุ่งเรืองความรุ่งโรจน์ความมีกินความมีเก็บความไม่อดอยากความไม่ยากจน ความโชคดีจงไหลเวียนเข้ามาในบ้านหลังนี้มิขาดสาย และเมื่อเราท่องคาถาเรียกทรัพย์เรียกโชคลาภเรียกเงินเรียกทองเรียกข้าวของนะคะเรียกความโชคดีให้ไหลเวียนเข้ามาในบ้านหลังนี้เสร็จแล้วนะคะจากนั้นก็ให้เรานำไปวางตั้งไว้ตามที่ที่บ้านของแต่ละหลังสะดวกนะคะว่า จะตั้งตรงไหนก็ได้นะคะที่สะดวกอย่างบ้านของอ้อมเดี๋ยวอ้อมจะให้ดูนะคะ ของอ้อมก็จะตั้งไว้บนโต๊ะกินข้าวบ้างนะคะตรงนี้เป็นโต๊ะทานอาหารนะคะแต่ว่าอย่างบ้านอ้อมเนาะมันบ้านอ้อมคือคนไม่เยอะนะคะอ้อมก็จะตั้งไว้บนโต๊ะทานอาหารเพราะว่าเวลากินข้าวจริงๆอ่ะอ้อมกินใครกินมันส่วนมากก็จะไปนั่งตรงพื้นข้างล่างหน้าทีวีอย่างนี้นะคะ เนี่ยอ้อมก็จะตั้งไว้บนโต๊ะทานอาหารแบบนี้หรือไม่ถ้าหากวันไหนมีญาติมาเราก็สามารถย้ายไปวางไว้ตรงอื่นก็ได้นะคะเดี๋ยวอ้อมจะให้ดูนะคะพออ้อมวางไว้บนโต๊ะทานอาหารนะคะ เผื่อว่ามีญาติมาบ้านกระทันหันเนาะแล้วก็ต้องใช้โต๊ะอาหารเราก็สามารถย้ายได้นะคะสามารถย้ายภาชนะย้ายไข่มาวางไว้ตรงอีกที่อื่นก็ได้นะคะไม่เป็นไรนะคะเราอ้อมถึงบอกว่าหาที่วางได้ ตามสะดวกของบ้านแต่ละหลังหรือว่ามีเพื่อนๆถามด้วยนะคะว่าสามารถวางไว้บนหิ้งพระได้ไหมวางไว้บนหิ้งพระไม่ได้นะคะพระเขาก็เป็นพระเนาะพระก็ต้องวางพระพระพุทธพระธรรมพระสงฆ์ตามลำดับของเขาไปแต่ว่านี่ค่ะสามารถวางไว้ข้างล่างหิ้งพระนะคะวางไว้ใต้หิ้งพระแบบนี้นะวางแบบนี้ได้ค่ะ มีหิ้งพระแล้วก็วางไว้ใต้หิ้งพระแบบนี้ได้นะคะ หรือว่าจะวางตรงไหนก็ได้ค่ะตรงนี้ก็คือเป็นทางเดินทางเข้าครัวนะคะทางเชื่อมต่อเข้าครัวเนี่ยอ้อมก็วางไว้ตรงนี้ก็ได้นะคะไม่เป็นไรเลยนะคะคำถามต่อมานะคะ ควรหันหน้าไปทิศไหนนะคะ จริงๆแล้วแต่เลยนะคะว่าหันหน้าไปจะตั้งไว้ตรงไหนก็ได้มันก็ไอ้คำว่าหันหน้าไปทางทิศไหนนะมันก็จะคล้ายๆกับว่า ควรตั้งไว้ตรงไหนเนาะถ้าเกิดเราหันหน้ามันก็ได้หมดนะคะ แต่ว่าเวลาทำนะคะ ตอนที่เราทำพิธีนะคะ อ้อมอยากแนะนำให้หันหน้าออกไปข้างนอกบ้านนะคะ หันหน้าไปทางหน้าบ้าน หันหน้าออกไปทางประตูเข้าบ้านนะคะ หันหน้าออกไปทางห้องประตูห้องนะคะสำหรับคนที่ทำในห้องในเคหสถานที่อาจจะเป็นห้องเช่าหรือว่าคอนโดตามตึกอะไรก็แล้วแต่นะคะ ก็คือให้หันหน้าออกไปทางประตูหน้าบ้านนะคะเนี่ยทางประตูทางข้างหน้าอย่างนี้นะคะ เวลาเรายืนทำพิธี เพื่อที่จะเป็นการเรียกทรัพย์เรียกโชคลาภดึงดูดทรัพย์ ดึงดูดโชคลาภให้ไหลเวียนเข้ามาแบบนี้นะคะ คือตอนยืนทำพิธีนะคะ แต่เมื่อเราทำพิธีเสร็จแล้ว เราจึงค่อยนำไข่เนี้ยไปวางตรงไหนก็ได้ตามที่เราสะดวกของตามเคหสถานของแต่ละที่ได้เลยนะคะ เพราะว่ามันไม่สามารถที่จะจำกัดได้เหมือนอ้อมบอกว่าวางไว้บนโต๊ะอาหารนะ เพื่อนๆบางบ้านก็ไม่ได้มีโต๊ะอาหารไม่ได้ถึงมีก็อาจจะไม่ได้ที่จะพร้อมมาวางไข่แบบนี้ใช่ไหมล่ะโต๊ะอาหารก็คือต้องทานอาหารใช่ไหมล่ะคะอ้อมก็อยากจะให้ทำตามที่สะดวกของบ้านแต่ละหลังได้เลยนะคะอาจจะหาเก้าอี้หาโต๊ะอะไรมาตั้งไว้ตรงไหนที่สะดวกก็ได้เลยค่ะ จะหันหน้าไปทางไหนก็ได้ค่ะ เพียงแต่ว่าตอนทำให้หันหน้าออกไปทางประตูหน้าบ้านเท่านั้นนะคะ แล้วก็อีกคำถามหนึ่งก็คือ ควรทำวันไหนและเวลาไหนนะ อันนี้ถามกันเยอะมากๆเลยนะคะทำวันไหนก็ได้นะคะ และก็เวลาไหนก็ได้ เอาแค่ตั้งแต่ตะวันขึ้น จนก่อนตะวันตกดินแค่นั้นนะคะ จะเวลาไหนก็ได้ แต่ขอให้เป็นเวลาที่เพื่อนๆสะดวกที่สุดเนี่ย อ้อมถือฤกษ์สะดวกคือฤกษ์ที่ดีที่สุดนะคะ พระเขายังบอกเลยนะคะว่าฤกษ์สะดวกคือฤกษ์ที่ดีที่สุด อย่าไปกะ อย่าไปจำกัดเวลา อย่าไปฟิกเวลาว่าต้องเป็นเวลานี้เวลานี้เวลานั้น มันทำให้ตัวเองไม่มีความสุข มันทำให้เวลาที่เราทำอะไรแล้ว มันเมื่อเราทำแบบไม่สะดวกมันก็จะไม่ดีนะคะ มันสิ่งดีๆมันก็จะไม่เข้ามา เราทำตามเวลาที่เราสะดวกที่สุด ก็จะมีสิ่งดีๆไหลเข้ามานะคะ บางช่องเขาบอกว่าต้องทำตอน 9 โมง 9 นาทีบ้างละ 7 โมง 9 นาที บ่ายโมง 19 นาทีอะไรอย่างนี้นะคะ คือมันเป็นการที่สร้างขีดจำกัดให้ตัวเองแล้วทำให้เราฝืนค่ะ เขาเรียกว่าฝืนตัวเองในการทำสิ่งนั้นๆ เหมือนกับฝืนตัวเองในการทำบุญ มันไม่ดีนะคะ พระเขายังไม่แนะนำเลยนะคะ และเมื่อเราทำพิธีแล้วและหาที่วางตั้งไว้แล้วนะคะ เราก็ควรตั้งทิ้งไว้ประมาณ7ถึง10 หรือ 14 วันนะคะ ก็คือ 1 อาทิตย์หรือ 2 อาทิตย์ก็ได้นะคะ ส่วนตัวอ้อมเองนะคะ ที่อ้อมทำอ้อมก็จะตั้งไว้อีกประมาณ 2 อาทิตย์ อ้อมก็จะค่อยทำการลานะคะ ต่อให้ถูกหวย ก็ไม่ใช่ว่าจะลาเลยนะวันที่ถูกหวยนะคะ คือส่วนมากอ้อมมักจะทำวันก่อนหวยออกประมาณ 3 วันนะคะเพื่อนๆ เสร็จแล้วพอหวยออกต่อให้อ้อมถูกหวยอ้อมก็ยังไม่ลานะคะ อ้อมก็ทิ้งไว้อย่างนั้นละค่ะ อ้อมก็ตั้งไว้ประมาณ 2 อาทิตย์แล้วก็ค่อยทำการลานะคะ และพอเราทำพิธีเสร็จแล้วนะคะ จากนั้นเราก็จะมาพูดคำลาของเลยค่ะ สาธุ ข้าพเจ้าขอลา ไข่8ฟอง และเหรียญบาท9เหรียญ พร้อมทั้งข้าวสารในภาชนะนี้นำมาทานเอง และนำมาทำบุญทำทานใส่บาตร นำเหรียญบาทไปต่อยอดทำบุญขอให้มีแต่สิ่งดีๆ จงไหลเวียนเข้ามาในชีวิตของข้าพเจ้า และครอบครัวของข้าพเจ้า ขอให้มีความอุดมสมบูรณ์ ความรุ่งเรือง ความร่ำรวย ความมีกิน ความมีเก็บ ความมีใช้เข้ามาไม่ขาดสาย ขอให้ชีวิตของข้าพเจ้า อย่าได้พบเจอกับความอดอยากยากจน ความไม่มีกิน ความไม่มีเก็บเลย สาธุ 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 และเมื่อเราพูดลาไข่8ฟอง เหรียญบาท9เหรียญ และข้าวสารในภาชนะนี้แล้วนะคะ จากนั้นเราก็สามารถนำมาประกอบอาหารทานเอง หรือว่าจะนำไปประกอบอาหารแล้ว นำไปวัดไปใส่บาตรได้เลยนะคะ ข้าวสารก็เอามาหุงก็เอาไปใส่บาตรได้ หรือจะกินเองก็ได้ หรือจะแจกเพื่อนบ้านก็ได้แล้วแต่นะคะ เหรียญบาท9เหรียญนี้เราก็นำไปวัดค่ะ เอาไปหยอดตู้ช่วยบริจาคค่าน้ำค่าไฟที่วัดก็ได้ หรือว่าจะไปให้คนขอทานคนพิการอะไรก็ได้นะคะ เป็นการทำบุญต่อยอดไปอีกทอดหนึ่งนะคะ เราก็จะได้บุญเพิ่มก็เป็นอันเสร็จเรียบร้อยแล้วนะคะสำหรับการวางไข่8ฟอง เหรียญบาท9เหรียญบนข้าวสารนะคะ เพื่อเรียกทรัพย์เรียกโชคลาภดึงดูดทรัพย์ดึงดูดโชคลาภนะคะ วันนี้อ้อมก็บอกครบทุกอย่างเลยเนาะอ้อมก็ขอขอบคุณเพื่อนๆทุกคนนะคะ ที่เข้ามารับชมแล้วก็เข้ามาอวยพรให้อ้อมกันเยอะแยะเลยนะคะ อ้อมก็ขอให้ใครที่มาอวยพรให้มีแต่สิ่งดีๆเข้ามาในชีวิตของอ้อม อ้อมก็ขอให้คำอวยพรอันประเสริฐนี้นะคะ จงย้อนกลับไปหาผู้ที่อวยพรให้อ้อมเช่นกันนะคะ ขอให้มีแต่ความสุขความเจริญความร่ำรวย ความรุ่งโรจน์ตลอดไป ขอให้มีแต่ความเฮงๆปังๆรวยๆให้ถูกหวยรวยเบอร์ให้ร่ำรวยร่ำรวยสุขสมหวังดังใจหมายในทุกๆเรื่องนะคะ สวัสดีค่ะ